กว่า
Yes, long to short อันนั้น number one อือฮึอันไหนลองลงมาลูก two อ่ะ number two อ่ะ two.
อืมอืมอืม three
Yeah อันนี้เล็กสุดเลย number three
คือเขาใหญ่ที่สุดเลย
อ่ะ เออใช่แล้ว
ตัวเองทำไมเองนิดเดียวอ่ะ
เออเก่งมาก
ทำไมจะเราคอยาวอ่ะ
อ่านี่อันไหนสูง อันไหน tall?
อันนี้
Yes, one.
อันนี้อืม
อืมอันไหนต่อมา อันนี้เล็กที่สุด อันนี้ใช่ไหมคะ number two.
เหมือนกันลองกัน
อืม Tallest.
ตอนเหลเนี่ย
เออ ไม่ใช่ tallest tall อันนี้ short.
ช็อตอืม three.
อ่า number three.
No ice cream, yeah.
Yeah, งำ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  Which one is tallest?
This
Again, who, which one is tallest?
this one.
Okay, number one. อันไหนต่อดูดีๆ นี่ number two.
สีม่วงชัดอะสีม่วงชัดอันนี้
อืม
number one
number three.
ไม่ได้
โค้งเลยลูกโค้งเองเลยนี่ ลองดูลองดู ผิดไม่เป็นไร เดี๋ยวเขียนใหม่ เออ โค้งลงไปเลย ข้างล่าง เออ แล้วก็โค้งโค้งโค้งเข้าไปข้างในนิดนึง นี่ เข้าไปข้างในนี้
โอเค
แล้วก็ต่อตรงนี้ นี่ ต่อลงไป เออได้
Yeah.
เอาไป next.
六
Milk.
one.
อือฮึอ่า เขียนเลยนี่ number two, number two อ่ะ โค้งโค้งก่อน อ่ะ นี่โค้งโค้งนี่ เก่งมากเลย เออ โค้งด้วยกันลูกเขียนโค้งโค้งด้วย มันสีไม่ต่อกัน สีของเกนหายไป
ไหนสีไหน
อ่ะโค้งโค้งนี่นี่นี่ค่ะ
สีอะไร
ไม่ใช่เนี่ย ตรงเนี้ยโค้งโค้งมันไม่ได้เขียนไง
สี สี
อ้าว
ไม่ได้
อ้าวอืม แล้วก็ number three เขียนเลย เขียนเองเหมือนเมื่อกี้เลย โค้งเลย
คนไหน
โค้งมาตรงนี้สิลูกเนี่ยโค้งมาทางนี้
อืม
แล้วก็อย่างนี้
โอเค
เออ จะได้ละ จะได้ละ
เสร็จแล้ว
โอ้ นี่ล็อกอีกสองอัน อันไหน สูงที่สุด Which one is tallest?
This one.
โอเค number one. เออ next.
อันนี้มันไม่ใช่ขีด
ขีดก็ได้ อ่ะ เขียนก็ได้ ขีด อันนี้ นี่มันจะเหมือน number seven ลูก เขียนขีดเดียวก็พอละ อันนี้ number two อ่า
ไม่ได้
อ่า
ไม่ใช่
เขียนเลยลูก เขียนทับลงไป
ไม่มันจะกลายเป็นของรายการเลยเนาะมันจะกลายเป็นสีผมมันไม่กลายเป็นสี
อ่าเก่งมากโอเคต่อไป number three,
หู มันออกไปกลายเป็นสี
number three.
มันจะไม่ได้
เขียนได้แล้วเนี่ย ตัวเองเขียนเลยอ่ะอ่ะเขียนโค้งๆให้ก่อน โค้งที่หนึ่งอ่ะ อ่ะ เขียนโค้งนี้ โค้งอย่างนี้ คล้ายๆ ครึ่ง เป็นเหมือนครึ่งหนึ่งของ circle เออ
ไม่ถูก
แล้วก็มีงอกแงกลงไปอีกอ่ะ เออ ต่อเลย
อืม
ลงไปเลย ไปทางนี้
ทีนี้
เออ แล้วก็โค้ง
อืม
โค้งอย่างนี้กันลูก นี่ไงลูกก็ดูตัวอย่างนี่ไงที่ลูกเคยทำอ่ะ
ที่แม่ดู
โอเค which one is tallest? Number one เออแล้วก็ tall
นี่
เออ number two
ไม่ได้
อ่ะเขียนเลย จริงๆได้แหละ แล้วแกไม่ได้ฝึกเฉยๆลูก
มันกินมันกินน้อยอยู่
อืม and short number three อ่ะ เขียนเลยอย่างนี้ เออ ลงไปเลย โค้งๆหน่อย โค้งเข้าไปข้างในนี่ เออ แล้วก็เขียนต่อตรงนี้ลงไป
ตอนนี้ลงไป
เอ อ เกือบได้แล้วลูก เก่งมากค่ะ